มือแม่มันยังเห็นอยู่บ่
กิจกรรมตอนเย็นครับ กิจกรรมของครอบครัววุ่นวาย
หยุด แสนดีหยุด
ความดื้อของเขาครับ
เอ้ยมือแม่
เล่นแรง
เอามือแม่แสนดีเอาหยุด เอาเจ้าของ
<laughs> มันแพงก่อน
ขาดละ
เอาซวยเลย เอาแล้ว ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเขาหนีเข้าห้องกันหมดแล้ว <laughs> โอ้ยแต่อีตัวมักละ
แกล้งคนอื่นอยู่คนเดียว
เอา
ไม่
ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
แกนหยุดจ้ะ เออแดงเล่นไปต่อ
โอ้ยหน้าตาไม่รู้ แค่หน้าตาน่าสงสาร
คนเดียวด้วย
โอ้ยแต่อีตัวลูกกู
แล้วแต่ลงหน้า
เล่นด้วยหน่อย ตามไปเลยลูก ตามไปเลยครับ โอเค ตามไปเลยลูก <laughs>